สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ก็อยู่พากันมาหาอยู่หากินคือเก่า เอาเลยเนี่ย มองนี้ละ หาหว่านแห บ่ได้มาโดนแล้ว <laughs> นี่ก็เป็นประตูน้ำคลองด่าน นี่คือเซียนแหครับ เซียนแห <laughs> แหฝรั่ง แหฝรั่ง 6 ศอก อ๋อ เอาเลย ชุบ โอ้ย ลมมันพัด หว่านโต้ลม เอาเลยนะพ่อน มันอยู่ใกล้ฝั่ง ได้บ่ เอ้ย แต่บ่มีปลา นั่นเด้ ได้อยู่ตัวเดียว โอ้ย ได้มาเคิ่งปิ้ง โอ้ย แต่บ่ฮอดเคิ่งปิ้งซ้ำ ตัวเดียว แท็ก แท็ก
ปล่อยลงซ้ำ
ปล่อยลงซ้ำ นะ นอน ได้ฮอดแต่บ่ฮอดเคิ่งปิ้งนี่ เฮ้ย เปลี่ยนทางยังไงฮอด ทางนั้นมันหว่านโต้ลม ระวังรถเด้อ ระวังรถ เอา เบิ่งทางนี้ดูบัดนี้ พุ้นน่ะ ซุมเพิ่นก็หว่านอยู่พุ้น โอ้ย เดี๋ยวหว่านแนวเดี๋ยวปล่อยลงเลย
ลูกอะไรอะ
แล้วพ่อต้องเบิ่งตีน เอ้ย เบิ่งลูกแหดีๆ เลิกเด้ น้ำมันสูง เขาเจ้าเด้อ เดี๋ยวนี้เอา มันลุ้นเบิ่งดู รอบนี้ สิได้ฮอดเคิ่งปิ้งบ่ ว้าย นี่ ปาด มีแต่ตัวใหญ่
อุ้ย แล้วมาเอาใส่หน้า
เอากะละมังมากันเลย มาวางเลย เดี๋ยวนะพ่อ เอากะละมังวางเลย เออ หนู โอ้ย พี่ โต 3 นิ้วตัวนี้ ยับ ยับ ยับเข้ามา เข้าไปอยู่ฝั่งทางพุ้น เออ คันปลาลงด้วยนี่ เออ คันปลาลงนำ โอ้ โอ้ รอบนี้
ให้น้ำหมดเลย
เอา เออ รอบนี้เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
นี่ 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 มันพันนี่
เออ คักอยู่ เออ นี่มันบ่ หว่านบ่แตกอยู่นี่ เอา เดี๋ยวเอาตีนแหออกก่อน ปลดตีนแหก่อน มันหว่านบ่แตกคือจังงวดนี่ เอา เดี๋ยว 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 นี่ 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 โอ้ เต่งลงดินเลย นี่ นี่ มองนี้เลย
หากินก่อนเราชนะ
เออ เฮ้ย อย่าหว่าน อย่าหว่านกวมผักตบได้เหรอ <laughs> อย่าเหรอ
เกือบ
ขนาดบ่แตกยังได้เนาะ เอา โอ้ รอบนี้บ่แม่นบ่แตกซื่อ ตีนแหบ่หุบพร้อม <laughs> ป้าบ่ล่ะ พบเบิ่งดูพ่อเพิ่นไปลอยหว่านอยู่ผู้เดียวนะ โอ้ย มันได้ซ้ำบ่ได้ซ้ำนะ
พอดีลมแฮงครับ ผักตบออก
รอบนี้เขาแต่บ่ได้ <laughs> ปิ้งเดียวก็บ่ได้รอบนี้ โอ้ นี่ว่าอยู่ นี่ นี่ เดี๋ยว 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 เป็นมือกล้อง ถือไว้ ถือไว้
ปลดแหกัน
โอ้ พันกันนี่